หนึ่งหัวไปดี สองหัวไปดี
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
โอ้โห
Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
ขาวๆอันแน่
Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
อันแน่
Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar.
เฮ้ย โอ้โห
I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty.
เอาเฮ้ยหน้าหลุดหน้าหลุดใช่ปะ ขออนุญาตมาเทสด่านใหม่หน่อยนะฮะ หนึ่งหัวไปดี สองหัวไปดีโอ้ยเจ้าโคตรนุ โคตรฟุกอะเมื่อกี้ โอ้ยมีธนูด้วยเห็นนะเห็นถือธนูนะ อย่านะ มันเกินไปนะพี่ชายธนูอะ อือ ทำไมคิดลั่นหัวจังวะ
Double kill.
ยิงตอดอยู่ได้ อุ้ย
Headshot. Chain
ไม่โดนหัววะ โอ้โหเป็นไงหัวปะล่ะ <laughs> เอ้ย ฝั่งนู้นก็โหดเหมือนกันนะ <coughs> น่เจ็บนั่นเจ็บเจ็บ นั่นตายคู่ เอ้าอยู่ไหนอีกวะ อ๋อรถไฟ ทรอ ด่านรถไฟนี่ต้องคนเยอะๆถึงจะมันอะ นัวๆเลยนะผม
Double kill. Triple kill.
เอ้าอยู่ในรถไฟนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ
Chain killer. Chain
โอ้โห เข้าหลังนะครับผม โดนลูกซองแบบบึก ระยะใกล้นี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงนะผม <laughs> ลูกซองอะ แต่ด่านนี้ผมอยากมีปืนระยะไกลมากเลย เฮ้ย เห็นขาวๆอันแน่อันแน่ เฮ้ย โอ้โห ซองซอมบี้ อ๋อเฮ้ยหน้าหลุดหน้าหลุดใช่ปะ ไม่ค่อยเห็นนะผม น่าจะหน้าหลุดนะเว้ย ตอนนู้นมีซองซอมบี้ว่ะคือแบบ เอ้าเราไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยเชี่ยแหลกจังอะ โอ้โห ซองแบบ ยกเลยอะทุกคน <laughs> มาโคปะวะ รัวเกิน เอ้ยเพื่อนเรามีโล่เว้ย
Double kill.
เจ็บเจ็บ เฮ้ยไม่โดน
Chain stopper.
โอ้โหโดนซอง อยู่รถไฟ คือโดนซองแบบแป๊บเดียวรู้ตัวทีหลังก็แบบตายแล้วอ่ะ มันบุ๊บบุ๊บอ่ะ
Headshot. Chain headshot.
ซองเหรอ กูยืนยิงธรรมดาเลยอ่ะคือแบบ เป้าโคตรไม่ตรงอ่ะคิดอ่ะ คือกดย้ำๆอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่โดนหัวเลยอ่ะ ถ้าเป็นอาร์คนะเข้าทุกเม็ดอ่ะเมื่อกี้ คืออาร์คมันเป้ามันตรงทุกเม็ดอะทุกคน ถึงไม่ทุกเม็ดแต่มันก็ตรงอ่ะ คิดนี่เป้าอยู่ไหนแบบไม่ตรงอ่ะ
Double kill.
อ๋ออยู่ในรถไฟ โอ้โหทีมนู้นจะตีมเราทันจะตีเสมอแล้วเพื่อน สู้หน่อยเว้ย อยู่ในรถไฟไอผีอ่ะไม่รู้ไปไหนหรือยัง อย่าไปหยองเว้ย
Double kill.
อู้
Headshot.
นี่ไงเฮ้ย
Chain killer.
เออ
Headshot.
โคตรฟุกอ่ะ โอ้โห โดนกระโดดยิง <laughs> เออบุกเข้าไป เออ มันก็คนเหมือนเราเพื่อนเออ เฮ้ยกินเลือด เฮ้ยพี่ผีขอโทษ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Triple kill. Headshot.
เนี่ยโคตรเยอะ
Chain killer.
อุ้ยธนู
Headshot.
อุ้ย
Chain headshot.
อุ้ย
Chain killer.
เออ มาดิ
Blue team win.
43 คิว ไม่มีเกิดไวด้วยนะ เป็นไง เอาเรื่องไป อ่า สองรอบละ ผมโดนเตะออกห้องสองรอบละ <laughs> อะไรครับเนี่ย ด่านนี้คือแบบชอบเล่นมาก ด่านเดธแมทเกิดมาก็เจอ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
สามตัวว่ะ
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
สี่ตัวว่ะ
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
อุ้ย
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
เอ้ยโอ้โหนึกว่า ได้
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't
โอ้ผมแหลกด้วยว่ะ ไม่รู้ทำไม
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.